พี่น้องล่าสุดเกิดอย่างขึ้นกับพระเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพระเอกอ๊อฟสุรพลอดบ่ล้นทนบ่ไหวออกมาเคลื่อนไหวถ้าเป็นแบบนี้เลิกติดตามอ๊อฟก็ได้เด้อเพิ่นว่าถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
พฤติกรรมแบบใดล่ะพี่น้องเอาแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับไปผาคนโกสุริโยบ้านทามิตะโกไปหนาโกไปหนาคือเก่าพี่น้อง
เอาสิว่าไปแล้วผู้ใดสิบ่อยากให้คนมาฮักมาหอมเจ้าของแม่นบ่แต่ว่าถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้พระเอกอ๊อฟสุรพลบอกว่าบ่ต้องมาติดตามก็ได้บ่ต้องมาฮักก็ได้เพิ่นคำผาน
ปานนั่น
พฤติกรรมแบบใดล่ะเพิ่นจังอดบ่ล้นทนบ่ไหวออกมาเคลื่อนไหวเมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมาอ๊อฟสุรพลพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
เพิ่นว่าจังซี่ FC ถ้ามาติดตามออฟแล้วคาดหวังให้ออฟทำตามใจตัวเองต้องทำตามคำสั่งเลิกติดตามออฟได้เลยครับเพราะนั่นไม่ใช่พฤติกรรมของการเป็น FC ที่ดีและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำแบบนี้กับออฟที่บ่เว้าเพราะออฟให้เกียรติทุกคนและอย่าทำแบบนี้กับใครเลยนะครับใจเย็นๆกันนะเพิ่นว่า
ครับ
ทุกอย่างมีเวลาของมันออฟวางแผนไว้หมดว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันงานออฟมีทุกวันงานนอกอีกคนที่จะอยู่กับออฟขอคนที่ไม่ toxic เพิ่นว่า toxic ก็คืออหย่างพวกพลังงานลบเป็นพิษต่อสังคมเป็นความสัมพันธ์ที่บ่ค่อยดีนั่นล่ะพ่อใหญ่ผาน
ครับ
ทำงานออฟก็เหนื่อยแล้วอย่าทำให้ออฟเสียใจเลยฝากให้คิดครับบ่ทันใดแล้วบ่ทันใดทั่วพ่อใหญ่ผานเพิ่นมีการออกมาขยายความอีกเด้
ครับ
อีกอย่างเปรียบเทียบด้วยว่าที่คนอื่นทำได้อ้าวเพิ่นว่าเราอยู่กันคนละจุดหน้าที่ก็ต่างกันเปล่าเพิ่นว่าเลิกติดตามออฟและไปทุ่มเทกับคนนั้นดิเข้าใจว่ารักนะครับแต่ให้เกียรติกันหน่อยให้พื้นที่ส่วนตัวศิลปินที่คุณรักสักนิดอย่า toxic เพิ่นว่าแล้วเลิกประชดออฟด้วยนะเพิ่นว่าเพราะมันไม่ได้ผลเลยออฟไม่ได้รู้สึกอะไรครับเพราะตั้งหน้าตั้งตาทำงานเดี๋ยวคิดโปรเจกต์ในแต่ละเดือนอีกคือยุ่งมากๆอ้าวเป็นจังใดมาจังใด FC แฟนคลับแบบใดล่ะนี่ล่ะเพิ่นว่ารักศิลปินชื่นชอบศิลปินให้พื้นที่ส่วนตัวกับศิลปินบ้างศิลปินก็คือคนคือกันพยาผาน
ครับ
แม่นบอกคำว่าพื้นที่ส่วนตัวนี่ผู้ใดก็ต้องการเด้เวลางานก็คืองานงานก็คืองานจังซี่แหมเวลาส่วนตัวก็คือเวลาส่วนตัวอย่าสแต่งเพิ่นหลายบาดที่นี่แต่งไปแต่งมาแต่งมาแต่งไปเพิ่นบ่เฮ็ดตามใจเจ้าของขัดอกขัดใจอีกบ่ถืออกบ่ถือใจเพิ่นอีกจังซี่ก็มี
ครับ สำหรับน้องอ๊อฟสุรพล ทองด้วงซะไปตั้งแต่กี้เนาะ
เออ
มาตอนนี้มาเป็นพระเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำที่ว่ากันว่าตอนนี้เป็นหมอลำโซเชียลเบอร์ต้นๆของเมืองไทยซะไปแล้วบัดที่นี่คนก็สิเข้ามาหลายพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพ่อฮักแม่ฮัก FC แฟนคลับต่างๆนานาละไปก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ที่บางคนเนาะที่เพิ่นเข้ามาเป็น FC แฟนคลับคาดหวังอยากให้เฮ็ดจังสั่นเฮ็ดจังซี่คือจังเจ้าของคิดว่านั่นเถาะแต่เพิ่นลืมไปว่า ศิลปินเพิ่นบ่ได้มีหน้าที่แค่หน้าที่เดียว แล้วเพิ่นก็เป็น สิว่าจั่งใดล่ะ เป็นศิลปินมาแต่ใดเท่าใด คือบ่ต้องไปบอกไปหยังเพิ่น ถ้าที่เป็นเอฟซีที่ดีก็คือ รอชื่นชม รอซัพพอร์ต รอให้กำลังใจ รอ
รอติดตามผลงาน
ติดตามผลงานของศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบ
โอ้ย ถ้าสิเว้าไปแล้วเนาะ กว่าที่เพิ่นสิมาฮอดมื้อนี้ กว่าที่จะมาเป็นพระเอกของวงหมอลำดัง วงหมอลำแนวหน้านี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดา ผ่านมรสุมมาหลากอันหลายแนว พ่อใหญ่ผานผ่านเวทีนั่นเวทีนี่
ครับ
IQ EQ คือว่าพรสวรรค์พรแสวง เรื่องศาสตร์เรื่องศิลป์ของหมอร้องหมอลำนี่คือว่า ถือว่าต้องบ่ธรรมดาอยู่แล้วล่ะ แม่นบ่ เอฟซีแฟนคลับที่ดีก็ปล่อยให้เพิ่นคิดโปรเจกต์ตามจั่งใดล่ะ ตามความสามารถของเพิ่นซะว่าซั่น
ตามสคริปต์อีหยังเพิ่นก็มีอยู่แล้ว แล้วผู้จัดการเพิ่นก็มีอยู่แล้ว บัดทีนี้มันบ่แม่นจั่งซั่นติแอดมินน้อย
แนวใด
เอฟซีแฟนคลับบางคนบางท่านเนาะ พยายามที่เข้าไปตีสนิท ไปบอกไปแต่งไปอยู่ใกล้ๆ ไปอันนั้นอันนี้ นู่นนี่นั่น เพื่อให้เจ้าของคล้ายๆกับเป็นคนสนิทของศิลปิน
เป็นคนสำคัญ
เป็นคนสำคัญ บ่แม่นหยังเด้ เวลาแฮ่งคนหลายๆจั่งซี้แหม คันได้ไปบอก น้องทำอย่างนั้น น้องทำอย่างนี้ ศิลปินเฮ็ดตาม ก็ย้อนว่าเพิ่นเกรงใจ แต่ว่าสำหรับน้องออฟเอง ในที่สุดมันก็บ่ไหว แล้วบัดทีนี้มีฮอดว่าพอตั้งแต่น้องบ่เฮ็ดตาม คล้ายๆกับมันเกินไปแล้ว ก็มีการประชดประชัน มีการกระฟัดกระเฟียด คือเอาง่ายๆว่า คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของศิลปิน จั่งซี้ก็เห็นหลาย เอา ก็ว่ากันไป เอาที่มันพอด้ามพอดีพี่น้อง รู้จักขอบเขตของเจ้าของ เพื่อบ่ให้ศิลปินที่เจ้าของฮัก เพิ่นอึดอัด คือจั่งน้องออฟนี่ถือว่าอึดอัดคักแล้วล่ะข้อยว่า คือจนสิบ่ไหวแล้ว คือว่าคันรับบ่ได้กะเซาเป็นเอฟซีซะ จั่งซี้แหม คันสิขนาดนี้ แล้วสำหรับน้องออฟเอง เฮากะได้เว้าได้จา มีโอกาสได้เว้าได้จากับน้องเนาะ ถือว่าเป็นคนที่มารยาทดีแฮง อ่อนน้อมถ่อมตัว กะถือว่าเก่ง
ค่ะ
ความสามารถนี่บ่ต้องเว้าถึง แล้วกะเป็นเจ้าของรายนาคราชที่โด่งดัง ก่อนหน้านี้หลายหลายร้อยล้านวิวซะไป
ก็ถือว่าเป็นพระเอกหมอลำแนวหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพระเอกอ๊อฟ สุรพล ฤดูกาลนี้ปีแรกที่มาเป็นพระเอกของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่นบ่ บัดทีนี้เอฟซีแฟนคลับก็เข้ามา อาจสิหลากหลายรูปแบบ
แต่ละคน สิเข้ามาหาศิลปินนี่มีจุดประสงค์หยัง ต้องยอมรับ บ่แม่นว่าเป็นเอฟซีซื่อๆ ก็มีเด้ หวังนู่นหวังนี่ หวังอยากมีกระแส อยากมี สิว่าจั่งใดล่ะ มีชื่อมีเสียงไปกับศิลปินนำ หรือว่าอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ก็ต้องยอมรับว่ามันมีอยู่จริง บางคนก็หวังผลประโยชน์ บ่ทางอ้อมกับทางตรงก็มี แต่ว่าสำหรับคนที่ดีๆ เพิ่นก็หลาย ส่วนใหญ่แล้วก็หลายนั่นล่ะ
เอฟซีแฟนคลับที่ดีก็มีหลายคือกันนี่ล่ะ มันก็หลากหลายรูปแบบ พยาพานส่วนน้อยที่จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเพิ่นว่ารักศิลปิน ชื่นชอบศิลปิน ให้เกียรติศิลปิน ศิลปินเพิ่นก็มีหัวจิตหัวใจคือกัน กว่าที่จะมาเป็นพระเอกแถวแนวหน้านี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาล่ะ ความสามารถของเพิ่นต้องปล่อยให้เพิ่นคิดเอง เราเป็นเอฟซีแฟนคลับก็แค่รอติดตามผลงานของเพิ่น แม่นบ่ล่ะ ให้พื้นที่ส่วนตัวกับศิลปินบ้าง อย่าเฮ็ดให้เพิ่นรู้สึกว่าอึดอัดใจจังซี้แหม แค่งานอย่างเดียวมันก็บ่ไหวแล้ว
คันบ่เฮ็ดตามก็เครียด
บ่เฮ็ดตามก็เครียด
คันหอนเฮ็ดตามก็เลยเถิด ก็มีตั้งแต่สั่งสั่งสั่ง งานเพิ่นก็ล้นมืออยู่แล้ว เว้าเรื่องข่อยเนาะ ข่อยบ่อยากให้คนมาแต่งข่อย ตั้งแต่แม่เฒ่าก็แต่งข่อยบ่ได้ <laughs> แต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิบ่รับฟังเลยแต่ว่าอันนี้มันต้องแยกแยะออก
ค่ะ
คำแนะนำกับบงการมันคนละอย่างกัน อ้าว
อ่ะ บัดทีนี้ความคิดเห็นของเอฟซีแฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ว่าอดสวาแน่เพิ่นว่า บางคนก็ส่งกำลังใจ กำลังใจครับสู้ๆ <coughs> กำลังใจลูกชาย ใจเย็นนะคะ ลูกชายก็มี อ้าว เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพระเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง พระเอกอ๊อฟสุรพล นี่ล่ะเพิ่นก็สิอดบ่ล้นทนบ่ไหว คือว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกสิแหม พ้องตาแต่งเพิ่นเทื่อหนึ่งเทื่อสองเทื่อสาม เพิ่นบ่ปากเพิ่นบ่เว้าจังซี้ ก็คิดว่าเพิ่นบ่รู้สึกอีหยัง แต่ว่าความรู้สึกอัดอั้นตันใจบางมื้อมันก็นี่ล่ะปะทุออกมาคือกันเด้ บ่ไหวแล้ว ถ้าบ่เว้าแน่จังซี้เนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจศิลปิน รักศิลปิน ให้เกียรติศิลปิน เข้าใจเพิ่นนำว่าซั่นเถาะ บ่มีผู้ใดบ่อยากให้คนมาฮักมาหอมเจ้าของ แต่ว่าบางครั้งมันก็เกินไป บ่ฮักซะเลยก็ยังดีกว่า แม่นบ่ ถ้าสิมาแต่งกันจนเกินไปว่าซั่นเถาะ
เอาเปิดอกคุยกันไปเลยซะเนาะ ก่อนสิจบคลิปนี้ ก็คือ ถ้าผู้ใดคิดว่าเจ้าของเข้าข่ายบ่
ค่ะ
ถามศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบไปเลย แม่เฮ็ดจังซี่ ลูกโอเคบ่ หรือว่าจังใดจังซี่ เปิดอกคุยกัน มันจังบ่รู้สึกว่ามันเก็บกด ต่างคนต่างบ่เข้าใจกันจังซี่ มันก็สิบานปลายเนาะ อ่ะ จังซั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มาเว้ามาจาฮัลโหลโปข่าวกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิม บัดที่นี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ